ที่นี่เขาดังเรื่องหุ่นยนต์มากเลยนะคะ ค่าที่พักของที่เนี่ยได้รวมค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ นี่น้องๆน่ารักมากเลยอุตส่าห์มาหาพี่วิวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยคิดถึงคิดถึงมากๆขอบคุณนะที่มา สวัสดีค่ะ พี่วิวจาก North America Study นะคะ ตอนนี้พี่ก็มาอยู่ที่รัฐโอเรกอนนะคะ วันนี้จะพาไปชมมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า Oregon State University ที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือตึก Into OSU นะคะ ก็เป็นตึกที่นักเรียนที่เรียนภาษาหรือว่าเรียนเข้า Pathway วิชา Pathway เนี่ยก็จะมาเรียนที่นี่ ตึก Into OSU นะคะ ก็จะมีการเรียนการสอนของนักเรียนที่มาเรียนภาษาเนาะ Academic English แล้วก็นักเรียนที่มาเรียนในหลักสูตรPathway Program นะคะ ซึ่ง Pathway Program เนี่ย ก็คืออย่างเช่นถ้าเป็นน้องๆที่เข้าเรียนระดับปริญญาตรีนะคะ ถ้าเข้า Direct Entry เนี่ย นักเรียนต้องมีเกรดเฉลี่ย 3.0 ขึ้นไป แล้วก็ IELTS เนี่ยต้องมีประมาณ 6.0 ถ้าต่ำกว่านี้ค่ะ นักเรียนสามารถเข้าเรียนแบบโปรแกรม Pathway ได้ ซึ่งเขาจะลดเกรดเฉลี่ยลงมารับอยู่ที่ 2.5 ส่วนผลภาษาเนี่ยก็ลงมารับต่ำได้ถึง IELTS 5.0 เลย ซึ่งไม่ว่าจะเข้าตรงหรือเข้า Pathway เนี่ย นักเรียนจบ 4 ปีเหมือนกันนะคะ จะต่างกันแค่ปีแรกเท่านั้นที่คนเข้าตรงจะมีอิสระในการเลือกวิชา และนักเรียน Pathway เนี่ยเขาจะจัดคอร์สมาให้แล้วว่าต้องเรียนอะไรบ้าง เจอคนไทยเยอะมากเลยเนี่ย ดีจัง ตรงนี้เป็นรายชื่อนักเรียนที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็มีชื่อนักเรียนของเราด้วย ที่ตึก Into ก็มีกาแฟขายนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ Starbucks แต่ว่าก็ popular นะ นักเรียนก็มาซื้อกินกัน ก็มาซื้อขนมได้นะคะ อยู่ข้างล่างตึก Into เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะหิว อ๋อ เป็นเหมือนแบบโลตัสเล็กๆ ย่อมๆเลยนะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีเป็นที่พักด้วย แล้วก็เด็กอเมริกันก็พักตึกนี้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่เด็ก international เท่านั้น เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปดูที่พักที่ตึก Into OSU นะคะ ตอนนี้พี่ก็เข้ามาในหอพักที่ ILLC แล้วนะคะ ข้างหน้าประตูเขาก็จะติดชื่อคนที่อยู่ในห้องไว้นะคะ หอเนี่ยเขาบอกว่ามี 4 แบบก็คือแบบอยู่คนเดียว ห้องน้ำเดียว แบบนอน 2 คน แล้วก็แชร์ห้องน้ำกัน แล้วก็มีแบบนอน 3 คนแชร์ห้องน้ำกัน แล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าอีกแบบหนึ่งคืออะไร เขาบอกว่าหอเนี้ยมีจุ นักเรียนได้ 300 กว่าคนอะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่นอนคนเดียวนะคะ เตียงก็น่าจะประมาณ 3 ฟุตได้ แล้วก็มีโต๊ะ นั่งเรียนนั่งทำงานให้ 1 ตัว แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ เป็นห้องน้ำนะคะ ค่าที่พักของที่เนี่ยได้รวมค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ รวมถึงแบบเนี่ยห้องซักผ้าเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะถูกใจคนที่ชอบซักผ้าเลย เพราะว่ามันรวมไปในค่าหอไปแล้วอะค่ะ เนื่องจากในห้องของนักเรียนนะคะ เขาไม่มีอุปกรณ์ให้ทำเกี่ยวกับเรื่องทำอาหารเลย แต่ว่าเขาจะมีส่วนกลางแบบเนี้ยให้มาทำอาหารเนาะ แล้วก็มีตู้เย็นให้มาแช่ของสดของตัวเองอะไรเงี้ย ทำเสร็จแล้วก็ล้างตรงนี้ กินตรงนี้ได้เลย เหตุผลที่ไม่มีในห้องส่วนตัวเนี่ย เพราะว่าเขากลัวไฟจะไหม้นะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนคลาส เพราะว่าเราก็เห็นนักเรียนเต็มเลย Agriculture ที่นี่ก็ดังนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ popular สำหรับนักเรียนไทยเนาะ คณะเกษตร แต่ว่าที่อเมริกานี่ก็ทำเงินดีนะ คณะนี้ นี่ก็เป็น Safe Line นะคะ ก็ที่นี่เขาสามารถมาส่งนักเรียนได้ตอนกลางคืนเนาะ So this building called Memorial Union, right?
Yeah, I think we should go inside. It's very, very pretty.
อือหือมีพวกเล้ามีพวกarea ให้เด็กเช่าเพื่อทำกิจกรรมอีเวนต์แล้วก็มีแบบร้านอาหารอะไรด้วย
อ่าฮะ ก็เป็นตึกที่ให้เด็กมาทำกิจกรรมอะเนาะ
ค่ะ แบบมีคิดเงินแต่ว่าก็คือถูกมาก
โอเค โอ้ย It's feel like art gallery inside. See? Wow. ธงตรงนี้ก็จะโชว์ว่ามีนักเรียนจากประเทศไหนมาเรียนที่นี่บ้างนะคะ อันนี้เป็นแผนผังของแคมปัสโอเรกอนทั้งหมดนะคะ ใหญ่มากอะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหอพักในมหาลัยนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับโรงอาหาร อันนี้ชื่อว่า Arnold Center Dining Hall ค่ะ ก็หิวแล้วก็ลงมากินเดินใกล้ๆเลย หรือว่าบางคนหิวแต่ว่า ขี้เกียจลงมาก็จะมีน้อง robot ไปส่งให้นะ นี่ก็เป็นรถบัสของโอเรกอนนะคะ ขึ้นฟรีนะคะ ก็วิ่งทั่ว campus เลย แล้วก็พาไปที่เมืองคอร์วาลิสด้วย สวยเนาะสีส้ม นี่ก็จะเป็นลานเล่นวอลเลย์บอลชายหาดนะคะ แสงแดดดีมากเลย แดดที่นี่ก็คือมันไม่ได้ร้อนมากนะ แต่มันทำให้แบบ บรรยากาศถ่ายอะไรก็สวยหมด ส่วนตัวพี่นะ พี่รู้สึกว่าการมาเรียนมหาลัยในเมืองไม่ใหญ่เนี่ย เราจะได้เจออเมริกัน จริงๆ ถ้าอยู่ในเมืองใหญ่เราก็จะเจอ เด็กอินเตอร์เยอะกว่านะ เพราะเราก็จะชอบอยู่เมืองใหญ่ แต่ถ้าเป็นคนอเมริกันเนี่ย เขาก็
Swimming pools and
จะอยู่มหาลัยที่แบบ
exercise equipment and
ไม่ใช่ในเมืองใหญ่ค่ะ ที่เราเห็นนี่ก็เป็น Dixon Recreation Center นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือ Fitness Center นั่นเอง ข้างในก็จะมีแบบพวกอุปกรณ์ให้เราออกกำลังกายลู่วิ่ง ก็มีปีนผาด้วย ก็ใช้บริการฟรีเพราะว่ามันรวมไปในค่าเรียนเรียบร้อยแล้ว คนสายสุขภาพก็ มาออกกำลังกายได้นะคะ Is it open 24/7?
It's open from 6 a.m. to I think midnight.
Okay. นี่นะคะพี่ก็เข้ามาอยู่ด้านในแล้ว ถ้าเป็นนักเรียนก็ต้องเอา Student ID card มาแสดงตรงนี้ก่อนจะได้เข้าไปข้างใน มีสนามบาสเกตบอลด้วยได้ยินเสียงเคาะมาอยู่ด้านบน อันนี้ก็เป็นหอพักเหมือนกันนะคะ ของที่เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะได้ตึกไหน แต่ว่า จาก room type ที่เราเลือกอ่ะ เขาก็จะไป pick ให้ว่าหอไหนเราจะได้อยู่ เราจะได้เลือกแค่ room size ก็แบบพักคนเดียวพักสองคนสองคนแบบยังไงห้องน้ำแชร์หรือว่าห้องน้ำแบบ suite style เรากำลังจะเข้าไปที่stadium แล้วนะคะ ข้างหน้านี้ก็เป็นสนามกีฬาอเมริกันฟุตบอลนะคะ ตอนเขามีเกม ก็ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยนักเรียนทั้งหมดเลย แล้วก็ จะเชียร์กันเสียงดังมาก ทุกคนจะใส่เสื้อโอเรกอน แล้วก็ถือ พวกเกียร์ต่างๆ ที่เป็นโอเรกอนเพื่อเชียร์นักกีฬานะคะ นี่น้องๆน่ารักมากเลยอุตส่าห์มาหาพี่วิวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยคิดถึงคิดถึงมากๆขอบคุณนะที่มา ตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ที่ OSU เนี่ยเขาดังวิศวกรรมศาสตร์มาก ๆ เลย เข้าไปดูข้างในกันนะคะ For the graduate pathway student who study like engineering, they need to come to this building to study for academic
Yeah, this is where
subject too, right?
some of their professors will have their offices where they'll have classes.
อือฮึ
And this is just like electrical and computer science for the most part. That one's like industrial over there.
อ๋อ
And then there's
อ๋อ
four or five other engineering buildings as well.
ก็ตึกนี้เป็นตึกวิศวะนะคะ แต่เฉพาะวิศวะไฟฟ้ากับcomputer science ถ้าเป็นวิศวะอุตสาหกรรมอ่ะจะเป็นคนละตึกกัน ที่นี่เขาดังเรื่องหุ่นยนต์มากเลยนะคะ แต่ว่ามัน
At the stadium.
จะไม่ได้ชื่อตรงว่า Robotic Engineering อ่ะ ถ้าเด็กป.ตรีที่อยากจะเรียนหุ่นยนต์มันจะคือ under Electrical and Computer Engineering นะคะ อันนี้พี่เข้ามาดู lab นะคะของคณะ Chemical Engineering ก็คือเขาดูเรื่องคลื่นแบบพวกคลื่นสึนามิหรืออะไรอย่างเงี้ยจำลองคลื่นแล้วก็แบบจะได้รู้ว่าการที่จะป้องกันให้พลังงานคลื่นมันน้อยลงเนี่ยทำไงอะไรเงี้ย
Oh, careful. He's not giving up. Oh, wow.
อันนี้เป็นตึกใหม่นะคะไอ้ตึกนี้สร้างเสร็จ 2018 นะคะ ก็ยังใหม่อยู่เลย พี่เคยมาที่นี่แล้วเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีตึกนี้อยู่ เป็นตึกที่มี classroom เนาะไม่ว่าจะเรียน major อะไรก็สามารถมาเรียนที่ตึกนี้ได้ มีทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ อันนี้ก็เป็น Maker Space นะคะ ที่นักศึกษาคณะบริหารเนี่ยเขาสามารถมา create ของชิ้นหนึ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นว่าทำแก้วเนี่ย ก็คือใช้เครื่องเนี้ยแล้วเราจะได้แก้วออกมา แล้วก็เราสามารถดีไซน์ โลโก้หรือ อะไรที่จะใส่ แล้วก็เอาไปปริ้นลงบนแก้วได้ ก็คือทุกอย่างคือทำขึ้นมาจากในห้องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเนาะ เพราะว่าเป็นเงินจากที่มหาลัยออกให้ ตอนนี้เราก็กำลังมาเดินชมงานนิทรรศการที่นักเรียนจัดขึ้นนะคะ สินค้าที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็เป็นสินค้าที่นักเรียนสร้างขึ้นใน Maker Space Lab เมื่อกี้ที่เราไปดูนะคะ เรากำลังเข้าไปที่ Bookstore ของมหาลัยนะคะ ก็มาสคอตมหาลัยนี้ก็คือตัวบีเวอร์นะคะ สีของเขาเป็น หมายถึงสีประจำมหาลัยเป็นสีดำส้มนะ สวยมากๆเลย ชอบ รู้สึกมันเข้ากันดีสีดำส้ม น้องๆที่มาเรียนที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการแต่งกายเลยนะคะ ถ้าไม่มีเสื้อผ้าเนี่ยก็มาช็อปที่ Bookstore ได้เขามีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ให้เลือกซื้อเนาะ แล้วก็แบบถ้าหน้าหนาวอะไรเงี้ยก็มีhoodie ด้วยนะ แล้วก็อุ่นด้วย ทำไมอันนี้น่ากลัวมากเลยเหมือนบีเวอร์แบบกินยาอะไรเข้าไป อันนี้เป็นกระเป๋าที่เป็นรูปบีเวอร์นะคะ แล้วก็มีหมอนหน้าบีเวอร์ด้วย นี่ก็แบรนด์ไนกี้นะคะ เขาทำงานร่วมกับมหาลัยออกรองเท้า ลายนี้มานะ ก็เป็นลายไนกี้กับบีเวอร์ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างที่เลือกมาเรียนที่ Oregon State University นะคะ เพราะว่ารัฐโอเรกอนเนี่ยเป็นรัฐที่ tax free เพราะฉะนั้นอ่ะเวลานักเรียนจะใช้จ่ายอะไรช้อปปิ้งอะไรที่เนี่ยค่ะ เราเห็นราคาของเท่าไหร่เราจ่ายราคานั้นเลย เพราะว่าปกติอะถ้าเราไปรัฐอื่นเนาะสมมติของมันราคา 10 เหรียญแต่ว่ามันจะมี tax free ซึ่งมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาจากราคาที่เราเห็นนะคะ Oregon State University นะคะ เป็นมหาลัยรัฐบาลที่ดังเรื่อง Engineering และ Business มาก ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจเรียนที่นี่นะคะ สามารถติดต่อ North America Study เลยนะคะ เราเป็นตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้งจาก OSU นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถสมัครผ่านเราได้เลยค่ะ เราจะช่วยในการยื่นใบสมัคร ช่วยเรื่องการขอวีซ่า เรื่องการจัดหาที่พักและตั๋วเครื่องบิน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าบริการนะคะ